ปีสิบสอง สี่พันหกร้อย พอ ปีสิบสอง สี่พันหกร้อย วันนี้มารีวิว Honda City ตัว หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์อยู่แสนเก้า ผ่อนอยู่ สี่พันหกร้อย ตลอดสัญญา จัดไปครับ มาดูครับ เอาแผ่นเข้ามาเลย ตัวนี้มีการเก็บสีนะ เป็นสีเทาสว่าง โลโก้ H แดง เห็นป่ะ อ่ากระจังหน้าโครเมียม ด้านล่างหน่อย ด้านล่างก็จะมีการเสริมแบบพวกเอ่อสเกิร์ตนิดนึงนะ แล้วก็บอกเลยนะ อันนี้โคตรเด็ด สี่พันหกร้อย บาท จบไหม ราคา สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เอ่อ พูดถึงยางก่อนดีกว่า ยางเป็นโยโกฮาม่าแม็กฮอนด้าตรงรุ่น เดี๋ยวเราจัดไปปัดเงาให้นิดนึงนะ นะครับ ส่วนถัดมาเลยก็คือสเปคยางก็คือ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ ตัวนี้เป็นขอบ สิบห้า ถ้าพี่ๆน้องๆดูนะ มันเป็นสเปคโรงงานอย่างเจ๋ว มาสูงมาอีก สูงมาอีก อ่ะกระจกตัวนี้ หนึ่งจุดห้า S อ่ะดูสภาพนะครับ ประมาณนั้น อ่า แล้วก็ดูข้างๆ ข้างๆก็จะมีตัวสเกิร์ตนะ สเกิร์ตที่อยู่เห็นปะอ่า สเกิร์ตรอบคันนะอันเนี้ยจัดไปดิ รออะไร ที่เปิดประตู หนึ่งจุดห้า S ก็จะเป็นสีเดียวตัวรถ อ่า อ่า ตัวนี้มี City ตัวนี้ โอ้ เรื่องเล็กๆ มาดูด้านหลัง Honda City ตัวนี้ มาดู โคมไฟแท้ นี่ ยังไงยังงั้นนะตัวนี้ ยังไงยังงั้น ด้านล่างก็จะเป็นตัวสเกิร์ตรอบคัน เห็นป่ะ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่านะ ความปลอดภัยก็จะเป็นเซ็นเซอร์หลัง สอง จุด เนี่ยโอ้โห อย่าเพิ่ง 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 ไอ้ผมรีวิวก่อน อย่าเพิ่งจัดตัดสินใจซื้อนะ เดี๋ยวใจเย็นๆ เมื่อกี้ก็แอบไปเปิดด้านในมา ตัวนี้เป็นตัว ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ ซี เอ็น จี โรงงาน มาดูด้านหลัง อ่า ดูด้านหลัง เอ๊ะน้องเอิญหน่อยน้องเอิญแพนหน่อย เอ๊ะเป็นไง ตัวนี้ก็ด้านในมันจะเป็นพวกแก๊สนะ ตัวนี้นะครับยังอยู่นะ แล้วก็พื้นที่เคลียร์แลนก็ตามที่เห็นเลย ช่วงล่างก็จะมีขัดสี ขัดสนิมพ่นสีพ่นสีกันสนิมอะไรพวกนี้ประมาณนั้นนะครับโอ้เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเดินตามมานะครับ วันนี้ก็เอ่อน้องเอิญมาถ่ายให้เลยนะนะครับ หลังจาก ฮะ มืด อ่ะไม่เป็นไรมืดมามาโค้ดตรงนี้เลยนี่นะครับ เราเลียวอยู่แล้ว ดูด้านในอ่ะให้ดูสภาพตั้งแต่หนังก่อนเลย นี่ แล้วก็ตัวเปิดกระจกนะครับ ออโต้บานหนึ่งปรับไฟฟ้า กระจกปรับพับไฟฟ้าเห็นป่ะประมาณนั้นนี่ครับ จัดเบาะให้ใหม่หมดเลย เบาะนี่คือหุ้มใหม่หมด นี่เป็นไง สุดอะสตาร์ท หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู แป๊บเดียว อ้าวเป็นไงเอามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ อ่ามาดูใกล้ๆนี่ครับมาดูเขาเรียกว่าส่วนต่างๆกันนิดนึงนะ นี่ครับพวงมาลัยสภาพประมาณนี้นะครับก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบพวงมาลัยเดิมเนาะซื้อเปลี่ยนได้นะครับดูหน้าบัตรเรือนไมล์ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นดิจิตอลผสมอนาล็อกเลขไมล์อยู่แสนเก้า คอนโซลต่างๆเป็นไงคุณพี่บอกแล้วจัดสูตรจัดสูตรคันนี้ นี่เลยเครื่องเสียงก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับเปิดเปิดได้ฟังแป๊บนึงเปิดได้ฟังก่อนเลยนี่ โอ้โหนึกว่าอยู่ทะเล คลื่นอย่างคลื่นแทรกอย่างเยอะเอ้า ก็เครื่องเสียงก็ใครที่จะไปไปปรับใช้เป็นตัวทัชสกรีนอะไรอย่างนี้นะครับก็ตามสบายเลยมันก็อยู่ประมาณ สองพัน พันหนึ่งประมาณนั้น แอร์บ้างนะครับผมเปิดเบอร์สี่นะโอ้โหดูผมอะขนาดเซ็ตมานะแข็งๆยังยังกระดิกได้เลยแอร์เย็นแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะรถโอ้โหรับประกันสิบปีแสนโลจบๆไป เบรกมือนะครับใช้งานได้เกียร์ออโต้ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นภาพรวมของด้านในนี่แหละด้านในก็จะ ถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับเพราะมีเรื่องของ เอ่อตำหนิหน่อยๆนะอันนี้คือรถมือสองนะคุยกันนะครับผ่อนอยู่ สี่หก สี่พันหก แค่นั้นแหละ จบ เอาไปดูฝากระโปรงกันหน่อยปะ ด้านในก็จะประมาณนี้ เป็นไง โคตรเลียวอ่ะผมบอกก่อนนะครับใครดูคลิปผมนี่บอกเลยนะ คือเลียวมากแล้วก็ตัดสินใจได้แบบว่าไม่ต้องมาดูตัวจริงก็ได้นะครับรีวิวอยู่ในเพจใน YouTube สามารถไปดูได้นะ เอามาดูเลยนะครับบอกแล้วคันนี้เก็บสีมาเห็นไหมเก็บสีมาเรื่องของเครื่องยนต์ก็จะมีเรื่องของการติดแก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานนะครับดู สภาพก็จะประมาณนี้หน้าห้องเครื่อง มาทบทวนราคากันอีกรอบนึงมามามาอยู่ที่นี่นะครับหน้าร้านเปิดอยู่ที่สามแสนไม่ถึงดิ อ่ะ ราคาที่หน้าร้านมาริโอ้มอเตอร์เปิดนะครับ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทผ่อนอยู่เพียงแค่ สี่พันหกร้อย บาท จัดสุดไหมรับประกันสิบปีเครื่องยนต์เกียร์ มายังไม่หมดแค่นั้นรับประกันเรื่องของโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกับน้ำไม่มีกับกอไม้ จัดมาครับยังไม่พอให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่เป็นไงม้วนเดียวจบๆเลย ผมจัดให้แล้ว เห็นแบบว่าอยากได้รถผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน สี่พัน เดี๋ยวผมจัด คันนี้ก่อน สี่พันหกร้อย เอาก่อนเดี๋ยวผมไปหา สามพัน ให้โอเคไหม โอเควันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า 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 นะครับยินดีให้บริการเลย นะครับคลิปใหม่เจอแน่ผ่อน สามพัน กว่าบาทต่อเดือนจัดไปครับ